สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ประเด็นที่ผมจะพูดถึงวันนี้ก็คือการแสดงถึงความเป็น scholar นะหรือการเป็นนักวิชาการนะซึ่งปัจจุบันเราก็จะทราบดีว่าฐานข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราใช้นะครับ แล้วก็นักวิชาการทั่วโลกมักจะใช้เป็นพื้นฐานที่สำคัญก็คือการใช้ Google Scholar นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีบางฐานข้อมูลไปจัด ranking ตัวนักวิจัยนะไม่ว่าจะเป็นตัว AD Scientific Index นะครับซึ่งมีการจัด ranking ทุกปีนะครับ ซึ่ง ranking อันนี้ก็แสดงถึงความเป็น scholar หรือความเป็นผู้รู้ในศาสตร์ในสาขาวิชานั้นๆนะครับ ซึ่งอันนี้เราจะคุ้นเคยดีนะในเรื่องของการใช้งานของ AD Scientific Index นะครับ ซึ่งปกติก็จะมีข้อมูลซึ่งทำการตรวจสอบได้ง่ายๆ ผ่านฐานข้อมูลของตัว Google Scholar นะสมมุติผมพิมพ์คำว่าเนื่องเฉลิมแบบนี้เข้าไปนะครับ ในฐานข้อมูลของ Google Scholar เขาก็จะลิงก์ตัวข้อมูลนะว่าจะมีทั้งหมดกี่ paper กี่ citation นะซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้นะครับ อันนี้คือข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญ แล้วก็จะไปเชื่อมโยงกับตัว AD Scientific Index นะซึ่งเป็นการจัด ranking ตัวนักวิจัยเป็นรายบุคคล ทีนี้ผมจะมาแนะนำอีกฐานข้อมูลหนึ่งนะอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ซึ่งใช้คำว่าตัว Scholar GPS นะครับ ก็วิธีการคลิกเข้าถึงไปได้ง่ายสุดก็คือใช้ตัว scholargps.com นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า powering scholarly analytics นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ทำการจัด ranking ไม่ว่าจะเป็นตัว Google Scholar Profile นะครับ หรือแม้แต่ตัว Scholar ตัว Profile ของแต่ละบุคคลนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวสถาบันก็ได้นะหรือความเชี่ยวชาญเฉพาะทางหรือศาสตร์หรือในสาขานั้นๆ วันนี้ผมจะทำการ demo ให้ดูนะเอาแบบง่ายๆ แล้วกันเอาที่ตัวบุคคลนะฮะเพื่อป้องกันการ ไปโดน ในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะผมก็จะนำเสนอเรื่องของข้อมูลของผมเองแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเราคลิกเข้าไปที่ตัว Scholar Profile นะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ เราพิมพ์ชื่อของเรานะครับ เข้าไปในช่องตรงคำว่า search เนี่ยนะครับ ตัวมันจะเล็กนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมลองขยายให้ดูก่อนโอเคนะครับ เราก็เพียงแค่พิมพ์ชื่อเข้าไปครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ นายเป็นช่องข้างบนนะครับ ช่องข้างล่างไม่ยอมให้พิมพ์นะครับ แล้วก็เติมชื่อเข้าไปแบบนี้นะครับ ให้พิมพ์ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อย่าพิมพ์เป็นภาษาไทยนะฮะ อย่าพิมพ์คำว่าอิอินะครับ อย่าพิมพ์คำว่าไอยะนะครับ พิมพ์คำว่า ที่เป็นชื่อนามสกุลนะครับของใครก็ได้นะ วันนี้ผมจะ demo โดยใช้ชื่อนามสกุลผมเองนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะโชว์รายละเอียดของตัวนักวิจัยขึ้นมา ซึ่งเราก็จะเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ID อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขยืนยันว่าเรามีตัวตนจริงในแวดวงทางวิชาการ ถัดมานะครับ affiliation ก็คือสังกัดนะฮะ นะซึ่งเราก็มีสังกัดอยู่ที่มหาสารคาม University นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจเรื่องของรายละเอียดของตัวทางมหาวิทยาลัยนะก็สามารถคลิกตัว view เข้าไป แล้วคนนี้อยู่ใน field ที่เป็นตัว education นะครับ แล้วก็ discipline เป็น general education ส่วน Top Specialty นะครับคือความเชี่ยวชาญเฉพาะทางก็จะเห็นในเรื่องของ COVID-19 pandemic ซึ่งในช่วงนั้นจะมีการตีพิมพ์เยอะนะว่าทำเรื่องของ Teacher Education นะครับ เรื่องของ Integrative Learning Literacy พวกนี้นะครับ ก็จะมีประเด็น แล้วก็ถัดมาก็สามารถดูรายละเอียดในเรื่องของตัวผลงานนะครับ ซึ่งมีการไล่เรียงตีพิมพ์มาเรื่อยๆ รวมทั้งตัว citation ด้วย อันนี้ก็เป็นอีกฐานข้อมูลหนึ่งนะครับอันนี้ที่น่าสนใจ เอาละเพื่อความชัดเจนนะเราก็ไปตรงคำว่าตัว view ตรง ranking เนี่ยนะครับ เราลองคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ เขาจะนำเสนอขึ้นมาเป็นตารางนะครับ หรือหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเลื่อนลงมานิดหนึ่งครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวรายละเอียดของบุคคลนะ เช่น overall นะ all field นะตอนนี้มีคนที่อยู่ในฐานข้อมูลประมาณ 28 ล้านคนนะครับ แล้วเราก็จะเห็นใน field ต่างๆนะครับ ถ้าจัด rank นะฮะอยู่ที่อันดับที่ 372,269 ถ้าพูดถึงตัวเปอร์เซ็นต์ไทยอยู่ที่ 1.29%นะครับ ก็อยู่ในช่วงต้นๆนะครับ citation ก็ 67.43 rank นะครับ อยู่ที่ประมาณ 9.4%ในเรื่องของตัว impact ถ้าเป็นทางด้าน quality ล่ะครับ ดูยังไงครับเราก็ไปดูรายละเอียดนะ ลองเลื่อนดูนะครับ อื่นจอมันใหญ่มันเล็กนิดนึงนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็ลองปรับไปดูนะครับ ไปที่ตัว quality 9.37%นะครับ Scholarly GPS นะครับ ตัว ranking อยู่ที่ 4.25% นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว ranking ตัวบน ทีนี้ถ้าถามว่าใน field ที่เป็น education นะอันนี้ลองมาดูใน field ของเราเองเลยนะครับ เป็น field ที่เป็น education นะครับ ถามว่าอยู่อันดับที่ไหร่ 3.13%ในภาพรวมที่เป็น top percentage rank นะครับ ก็ติด 3%แรกนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการดูรายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็สามารถเลื่อนลงมาดูนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในเรื่องของตัว paper ซึ่งมีการตีพิมพ์ แล้วก็มีการออนไลน์เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราสนใจเราก็คลิกเข้าไปที่ตัว paper นั้นได้เลย หรือถ้าใครสนใจเรื่องของระบบตัว citation นะครับก็คลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ คลิกตรงคำว่า cite นะครับ ระบบจะทำการ generate ตัว citation ขึ้นมานะครับ วันนี้ช่องมันจะเล็กไปนิดนึงเนาะ แต่ถ้าใครอยากอ่าน paper ฉบับจริงก็คลิกเข้าไปตรงนี้ก็ได้ครับ เขาจะทำการดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็นำเสนอตัว paper จากฐานข้อมูลจริงให้กับเรา ดังนั้นก็ผมจะนำเสนอว่าตัว Scholar GPS ก็เป็นฐานข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจที่ใช้ในการจัด ranking ของตัวนักวิจัยได้ งั้นถ้าเราอยากจะรู้เรื่องนะครับตัวเองหรือรู้เรื่องคนอื่น รวมทั้งพัฒนาการนะครับของตัวเราแล้วก็พยายามพัฒนาผลงานทางวิชาการ ก็สามารถใช้ตัว Scholar GPS ได้นะครับ หรือถ้าใครจะไปตรวจสอบในเรื่องของตัวสถาบันนะ ซึ่งว่า ranking ของสถาบันของเราอยู่อันดับไหนนะครับ และมี ranking สูงที่สุดอยู่อันดับไหนนะก็สามารถเลื่อนมาเป็นชื่อมหาวิทยาลัยหรือสถาบันที่เราสังกัดได้ครับ แบบนี้นะครับ เช่นมหาสารคาม University นะครับ หรือ MSU แล้วก็คลิกเข้าไป โอเคนะครับ แล้วก็ search นะครับ คลิกเบาๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผลการค้นหาก็จะนำเสนอนะฮะแล้วก็ปรากฏดังนี้นะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดของ publication ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า lifetime นะ 4,400 นะครับ ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา 1,580 นะครับ แต่ไงก็ตามผมก็ฝากไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลอื่นๆด้วยนะครับ ในโลกของออนไลน์ แล้วก็โลกที่มีการขับเคลื่อนด้วยดิจิทัล คงจะต้องมีการดูจากข้อมูลจากหลายๆฐานนะครับ เราคงไม่ดูเพียงแค่ข้อมูลจากฐานเดียวแล้วทำให้เราเชื่อนะฮะเราต้องใช้วิจารณญาณในการเสพข้อมูล เพราะบางทีอาจจะตกเป็นเหยื่อของตัวเลข ตกเป็นตัวเหยื่อของในเรื่องของวิธีการนำเสนอนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นนะจำนวน paper ซึ่งแต่ละสาขาวิชาอะไรต่างๆ อันนี้ผมก็ฝากไปตรวจสอบดูกับฐานข้อมูลอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นของ Google Scholar นะครับ หรือ Scholar GPS แบบนี้นะเราสามารถคลิกเข้าไปนะครับ ดูรายละเอียดของสถาบันหน่วยงานบุคคลได้นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของตัว AD Scientific Index ซึ่ง เกณฑ์ในการประเมินหรือในการจัดกลุ่มในการนำเสนอต่างๆ ก็มีเกณฑ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับงั้นก็ฝากเราได้ไปศึกษานะแต่ละแหล่งแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูนะข้อมูลไหนที่ใกล้เคียงความเป็นจริงนะครับแล้วก็ข้อมูลไหนมีความน่าเชื่อถือมีความถูกต้อง ก็ฝากท่านไปใช้วิจารณญาณนะครับ ในการเสพข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เพราะปัจจุบันเราอยู่บนโลกที่มีการขับเคลื่อนด้วยอิเล็กทรอนิกส์ด้วยสื่อดิจิตอลต่างๆนะครับ รวมทั้งข้อมูลที่มหาศาลก็ฝากพวกเราไปติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ